โอเค5 4 2ก่อนอื่นค่ะทักทายแฟนๆกันก่อนเลย
สวัสดีค่ะพวกเรา PRETZELLE
สวัสดีค่ะ พวกเรา PRETZELLE
มีใครกันบ้างคะแนะนำตัวกันหน่อยจ้ะ
ก็อินนะคะ
อุ๋มอิ่มค่ะ
ไอค่ะ
เกรซค่ะ
เป็นไงบ้างคะวันนี้ได้มาร่วมงาน Idol Exchange ด้วย
ก็ดีใจมากๆเลยค่ะ นี่ก็เป็นครั้งที่
สองแล้ว
สองของพวกเราแล้ว
สอง
แสดงว่าไม่ตื่นเต้นแล้วเพราะว่าอะไร
ตื่นเต้น
โอ้ย ยัง
ตื่นเต้นอยู่
อยู่ค่ะ
ตื่นเต้นอยู่ค่ะ
ค่ะ
คิดว่าจะไม่ตื่นเต้นแต่พอก้าวเท้าขึ้นเวทีเท่านั้นแหละ
ใจสั่น
ตุบตับเลย
เป็นไงบ้างเห็นแฟนๆแบบมารอให้กำลังใจเราค่อนข้างเยอะเลย
อืม
น่ารักมากๆเลยเพราะว่าแบบว่าเราเจอกับแฟนคลับเราตั้งแต่เช้าแล้วด้วยอะไรอย่างนี้ใช่ค่ะแล้วแบบเขาก็ยังมาหาเราช่วงเย็นอีกอะไรอย่างนี้ค่ะก็เลยแบบรู้สึกขอบคุณมาก
ใจ
แล้วแบบมีเซอร์ไพรส์ถืออะไรขึ้นมาด้วย
ใช
ๆใช่ใช่
่
น่ารักมากเลย ก็รู้สึกขอบคุณแฟนๆด้วยค่ะ แล้วก็ขอบคุณแบบชาวที่งานนี้ด้วยเนาะแบบว่า
ใช่ที่ให้พวกเรามาโชว์ที่งานนี้ค่ะ
ใช่ชาว Idol Exchange ค่ะ
เห็นเมื่อกี้บอกมีแฟนๆถือที่ถืออะไรมาให้คะ
โอ้ยเป็นแบบ
ก็เป็นแบบโปรเจ
เป็นกระดาษ
โปรเจกต์อะไรค่ะ
กต์เล็กๆน้อยๆใช่แบบ
ตอนที่พวกเราโชว์อยู่ค่ะ แล้วก็ถือขึ้นมาพร้อมกันเลยค่ะ
แสดงว่าทุกคนต้องตกใจใช่ไหมว่าอยู่เป็น
แอบตกใจ <laughs> แล้วก็อุ๊ยอะไรอ่ะ
เออ
แล้วก็เต้นต่อ
ยังไงคะกับการตอบรับที่ผ่านมาเลยเนาะเพราะเราปล่อยมาหลายซิงเกิลแล้วณวันนี้เองค่ะรู้สึกยังไงบ้าง
อืม
ก็รู้สึกดีมากๆเลยค่ะเพราะว่าแบบว่าแฟนคลับเราแบบชาวทวิสเราหรือว่าคนอื่นๆนอกด้อมอะไรเงี้ยเขาก็คอย support เราอยู่เสมอเหมือนแบบว่าอย่างชาวทวิสเราเขาก็จะแบบว่าคอยขายเพลงเราให้คนอื่นๆเข้ามาฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คอยทำคอนเทนต์ช่วยเราเนาะแบบเรามีเพลงอะไรออกมาก็คอยแบบปั่น
แฮชแท็ก
ให้มันแบบ TikTok บ้างแฮชแท็กในทวิตเตอร์บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จนแบบเรามีด้อมที่ใหญ่ขึ้น มีแฟนคลับเพิ่มมากขึ้นก็เพราะพวกเขาเลยเนาะ
ใช่ค่ะ แล้วอย่างเพลงล่าสุดที่เพิ่งปล่อยออกไปก็ตอนนี้ก็ล้านวิวแล้วก็
เป็นเพลงอะไร
ดีใจมากค่ะ
เพลงอะไรยังไงคะ
อ๋อชื่อเพลงว่าถ้ามันคือเรื่องจริงค่ะ หรือว่า Imagine ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ก็เป็นเพลงจังหวะแบบ pop medium ฟังสบายก็อาจจะเพราะว่าแบบ ทุกคนอาจจะแบบชอบฟังเพลงแบบแนวนี้จาก PRETZELLE อยู่แล้วด้วย แล้วก็ ทวิตก็ช่วยขายด้วย ก็เลยเป็นที่รู้จักกันในวงกว้างเยอะขึ้น
ใช่
แต่ว่าก็คาดหวังอยากให้มันแบบว่าเป็นที่รู้จักมากขึ้นกว่านี้อีกค่ะ
นะคะ
แต่ช่วงเวลาที่ผ่านมามันก็ไม่ได้ทำให้เรากดดันใช่ไหมเพราะว่าเนาะมันมีหลายวงไอดอลเกิดขึ้นเยอะแยะเลยอย่างพวกน้องๆเอง
เรียกว่ารู้สึกดีใจมากกว่าค่ะ ที่แบบว่าวงการ T-Pop คึกคักมากขึ้นนะคะ เหมือนแบบมีเพลงใหม่ๆออกมาให้แบบว่าให้เราฟังด้วยให้เรามีกำลังใจที่จะแบบผลิตงานใหม่ๆออกมาค่ะแบบว่าก็แบบเหมือนคาดหวังว่าจะออกเพลงอะไรมาอีกดี ใช่ค่ะ
เห็นล่าสุดได้ไปขึ้นงานแคทด้วยปะ
ใช่ค่ะ
อ๋อพี่ดูอยู่เป็นไงบ้างเวทีนั้นก็ใหญ่เหมือนกัน
โอ้
อืมใหญ่คนเยอะค่ะ
คนเยอะมาก ใช
อันนั้นตื่นเต้นแบบตื่นเต้นมากเหมือนกันค่ะ
่ ตื่นเต้น ตื่นเต้น
เป็นแบบโชว์ใหญ่ครั้งแรกของแบบพวกเราสี่คนด้วยค่ะ
ใช่ไหมพอมันอยู่บน stage แบบนั้นเองอ่ะกับการควบคุมทุกอย่างเลยทั้งสติโชว์เองหรือว่ามีเขาเรียกนะอุปสรรคในการโชว์อย่างเงี้ยอย่างพวกเราเองมีการจัดการตรงนี้ยังไงบ้าง
ก็ต้องมีสติ
ใช่ต้องมีสติอันดับแรก
ใช่
อย่างแรก
เลย
ใช่ค่ะแล้วงานนั้นเราเล่นกับ band ด้วย
แล้วก็ฝนตกอีกต่างหากก่อนขึ้น
ใช่เราก็แบบว่าอาจจะต้องแบบร้องเสียงดังขึ้นก็ซ้อมร้องเพลงกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เรื่องแบบ
อืม
blocking มีแบบลื่นบ้างอะไรบ้างเงี้ยค่ะเพราะว่าฝนมันสาดเข้ามานิดนึงแต่ว่าก็
Enjoy เนาะแบบว่า
enjoy
จอย
ตั้งสติได้ทันก็โอเคค่ะ
อ่ะกับเพลงใหม่ที่เพิ่งปล่อยออกมาแล้วแบบล้านวิวเนี้ยมีของขวัญอะไรตอบแทนแฟนๆไหมคะ
โอ้โห
ค่ะ
มีล้านวิวแล้วแบบมีของขวัญอะไรตอบแทนแบบแฟนคลับอะไร
มี cover ไง cover ไง
อ๋อ
ต้อง
แต่งตัวน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยไงเออ
เราต้องอุบไปก่อนค่ะก็ต้องรอติดตามนะคะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า
แต่ถ้าพูดถึง
เออ
cover นี่เราปล่อยกันอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วค่ะ
ปล่อยกันอยู่เรื่อยๆค่ะ
สามารถเข้าไปฟังได้เลยใน YouTube พวกเราเราแบบว่าไม่ขาดสายเรื่อง cover
ใช่
จะเป็นไปได้ไหมถ้าเกิดมัน2 ล้านวิวในภายในเนี้ยภายในเดือนเนี้ยเราจะมีแบ้บคลิปพิเศษพิเศษ
โอ
โอ้โห
ต้องมี
มีแน่นอนค่ะ
แน่นอน
ถ้า2 ล้านวิวเร็วขนาดนั้น
ฉลอง
มาเลยค่ะ
ขอดูลองขอดูเผื่อเป็น
ขอนะคะ <laughs> ขอให้ถึง2 ล้านวิว สาธุค่ะ
แต่ละคนมีโอกาสแบบอยากเล่นซีรีส์เล่นละครอะไรอย่างงี้บ้างไหม
อืม
อืม
มีไอซ์ไงได้เล่น
ไอ้น่าจะชอบนะ
เออหนูได้เล่นซีรีส์เรื่องหนึ่งค่ะon air ที่ช่อง3แต่เพิ่งจบไปเมื่อวันพุธนี่เองค่ะก็ชื่อเรื่องว่าถึงเธอจิ๊กซอว์ของฉันแล้วก็เดี๋ยวจะออกภายในออกใน Netflix เดือนหน้าค่ะใช่
อื่นๆนะคะอยากจะลองไป
อ๋อ
เรื่องงานแสดงบ้างไหม
แต่ก็
ก็ถ้ามีโอกาส
อืม
ใช่ค่ะ
ก็ ยินดีเลยค่ะพวกเราทั้งวงเลยค่ะ
ใช่ จ้างพวกเราได้นะคะ
ไม่ติดไม่ติด
ไม่ติดค่ะ
โอเคอ่ะสุดท้ายค่ะพูดถึงแฟนๆแล้วก็ฝากผลงานหน่อยค่ะ
ค่ะก็วันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะพวกเราสนุกมากเลยค่ะกับงาน Idol Exchange นะคะก็ถ้าใครฟังเพลงในวันนี้แล้วชอบฟังเพลงไหนนะก็สามารถฟังได้ทุกช่องทางสตรีมมิ่งนะคะแล้วก็อย่าลืมค่ะเพลงล่าสุดที่เราเพิ่งปล่อยไปนะคะชื่อเพลงว่าถ้ามันคือเรื่องจริงหรือ Imagine นะคะก็สามารถฟังได้ทุกช่องทางสตรีมมิ่งเลยค่ะรวมถึงอัลบั้ม Ready or Not ของพวกเราด้วยค่ะ
ค่ะ แล้วก็ช่องทางการติดตาม pretzelle นะคะ ติดตามได้ทั้ง YouTube Facebook Twitter Instagram หรือว่า TikTok นะคะ search คำว่า pretzelle สำหรับ Instagram กับ TikTok ก็ search คำว่า my pretzelle ค่ะ แล้วก็มี challenge ด้วยนะคะใน TikTok ชื่อ hashtag ว่าถ้ามันคือเรื่องจริง challenge นะคะ ก็ไปเล่นกันได้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็มีเพลงที่เราปล่อยออกมาพร้อมกับถ้ามันคือเรื่องจริงนะคะคือเพลงชื่อว่า Oh My God นะคะก็คือเป็นหนึ่งในอัลบั้มมินิอัลบั้มของพวกเรานะคะแต่ว่าตอนนี้ออกมาเป็นเพลงอย่างเดียว
เพลงเดียวก็ต้องรอติดตามนะคะ
ใช่ เราติดตามก็ฝากไปฟังกันด้วยนะคะ
ว่า
โอเค โอเคอ่ะ insert ลูก insert